สวัสดีครับ อัปเดตข่าวหงแดงกันครับ ช่วงนี้ติดตามข่าวต้องฟังหูไว้หู แล้วก็ต้องเปรียบเทียบกับสถานการณ์ทุกๆวันครับ มีข่าวทั้งปั่นข่าวจริงครับ มาดูกันที่เรื่องนูนเยสครับ Breaking นุ่นพร้อมย้าย ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าความต้องการของนาโปลียังคงชัดเจนว่า ดาวิดนูนเยสเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะถูก LIVERPOOL ปฏิเสธก็ตาม โดยพวกเขาจะมีการยื่นข้อเสนอรอบใหม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน นาโปลีพร้อมเดินหน้าเจรจากับ LIVERPOOL หลังพวกเขาได้รับรู้ความต้องการของนักเตะแล้ว อย่างไรก็ตามดาวินยังไม่ได้ปฏิเสธทีมจากซาอุดีอาระเบีย แต่เขาให้ความสำคัญกับนาโปลีเป็นอันแรกเช่นกัน เงินมันน้อยไปนะครับพี่เสือ หลังจากโดน LIVERPOOL ปฏิเสธว่าดีอาร์สไม่ได้มีไว้ขายนะ แต่เมื่อสัปดาห์ก่อน วันนี้บาเยิร์นมิวนิกกลับมาพร้อมข้อเสนอแรกมูลค่า หกสิบ ล้านยูโร ตามรายงานของคริสเตียนฟอลต์ไม่ต้องสื่อว่าหงแดงจะตอบว่าไง ซื้อมาก็ ห้าสิบ แล้ว ยื่น หกสิบ ในตอนฟอร์มกำลังพีคฝันไปเถอะ ไม่ได้มีไว้ขาย แต่ทุกข่าวก็บอกว่า แปดสิบ ล้านยูโรเมื่อไหร่เอาไปเลย วัยรุ่นวุ่นวายเรา สาม คน กระตัสรายเตรียมจบดีลวิกเตอร์โอชิมเฮนจากนาโปลีภายในสัปดาห์นี้ หลังบอร์ดอนุมัติเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรให้เป็นค่าตัว โดยกำลังคุยเรื่องเงื่อนไขการจ่ายเงินกัน เมื่อนาโปลีได้เงินจากการขายโอชิมเฮน ทีมอาซูราก็จะเอาเงินไปล่ากองหน้าคนใหม่ โดยมีดาวินนูนเยสของ LIVERPOOL เป็นเป้าหมายอันดับแรก ทีมหงแดงตั้งค่าตัวไว้ เจ็ดสิบ ล้านยูโร เมื่อ LIVERPOOL ปล่อยดาวินได้ เงินค่าตัวก็จะถูกนำมาสมทบทุนในการล่ากองหน้าคนใหม่ โดยชื่อของฮูโกเอกิติเคของไอทักแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ในลิสต์บนๆ ค่าตัวตั้งไว้ หนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่หงแดงพร้อมจ่ายในราคาค่าตัวที่ได้จากดาวิน บวกเงินไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโร ส่วนอเล็กซานเดอร์อีซักในมุมมองผม ถึงแม้ว่าอยากได้มากแค่ไหน แต่ถ้านิวคาสเซิลที่เพิ่งเสียคาลัมวิลสัน และยังไม่มีแนวโน้มที่จะได้กองหน้าตัวใหม่มาอย่างน้อย สอง คน ก็คงไม่พร้อมที่จะปล่อยอีซักออกไป ลองจินตนาการให้เป็นภาพจิ๊กซอว์แล้ววางลงไปทีละชิ้นดู จะพบว่ามันมีความเชื่อมต่อกันเป็นลูกโซ่อยู่ อีกเรื่องที่เป็น side story คือเฟเดริโก เคซ่าอาจจะต้องอยู่กับทีมต่อ หลังนาโปลีได้โนอาแลงมาจาก พี เอส วี ขณะเดียวกัน LIVERPOOL เองต้องหาแผน สอง หลังดิโอโกโชต้าเลิกเล่นอย่างกระทันหัน ส่วนเรื่องลุยส์ ดิอาซเป็นเรื่องที่ทีมวางแผนเอาไว้ให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว คงเดินตามแผนที่วางไว้ต่อ สื่อต่างประเทศรายงานโกนาเต้ปฏิเสธสัญญาใหม่หวังซบมาดริดตามรอยเทรนต์โรมาโนรายงานด่วนที่สุด อีบูโกนาเต้ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาใหม่จาก LIVERPOOL เขาอยากย้ายไปเรอัลมาดริดเหมือนกับเทรนต์รายงานโดยมาก้า สัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก มาก้า ฟาบิซิโอ โรมาโนรายงาน เกมปรีซีซั่นนัดแรกของสโมสร LIVERPOOL ที่จะพบกับเพรสตันนอร์ทเอนด์มีกำหนดดำเนินการต่อไปในวันอาทิตย์นี้ หลังจากการเจรจาที่ละเอียดอ่อนระหว่างทั้งสองสโมสร และหลังจากผู้เล่นและเจ้าหน้าที่ของ LIVERPOOL ได้ทำการปรึกษาหารือกันในเกมดังกล่าว ที่กลับมาทำการฝึกซ้อมกันเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้แล้ว และได้ข้อสรุปที่ว่าการแข่งขันในเกมนี้จะยังดำเนินการต่อไปตามเดิม และแน่นอนในเกมนี้สำหรับสโมสรเพรสตันเอง พวกเขาก็ยังต้องการแสดงความอาลัยต่อการจากไปของดิโอโกโชตาด้วย พวกเขาได้หารือกับทางสโมสร LIVERPOOL แล้ว ถึงวิธีที่ดีที่สุดในการไว้อาลัยในโอกาสนี้ก่อนเกมคิกออฟ ลันคาเชียโพสต์รายาน ทรอยดีเน่ ชี้เหตุหงแดงรู้สึกเฉยถูกซูบิเมนดี้ปัดร่วมทัพหน้าร้อนปีก่อน ทรอยดีเน่ อดีตหัวหอกวัตฟอร์ด เผยข้อมูลเชิงลึกเรื่องที่ LIVERPOOL ไม่ได้ยีระ จากการโดนมาตินซูบิเมนดี้ปฏิเสธเมื่อซัมเมอร์แล้ว พร้อมชี้เป็นเรื่องน่าสนใจว่านักเตะจะเก่งขนาดไหนเมื่อมาอยู่กับอาร์เซนอล กระนั้นดีเน่มองว่าการที่นักเตะเคยปฏิเสธ LIVERPOOL คงไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาจะต้องรู้สึกเสียดายอะไร เนื่องจากศักยภาพของดาวเตะทีมชาติสเปน ไม่น่าจะเหมาะกับเกมที่เร็วและดุดันอย่างในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี จากสิ่งที่ผมเข้าใจจากคนที่ผมรู้สึกที่ LIVERPOOL พวกเขาไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรเลยที่ไม่ได้ตัวเขามาร่วมทีม ผมมองว่าพวกเขาคงคิดว่าเขาจะทำให้เกมของพวกเขาช้าลงเกินไป ฉะนั้นมันคงน่าสนใจที่จะดูว่าอาร์เตต้าจะดึงศักยภาพของเขาออกได้มากแค่ไหน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ